บอสไม่เคยคิดเลยนะว่าพอมาถึงวันนี้เครื่อง 3D printer จะเป็นสิ่งที่ใครๆก็สามารถมีสามารถใช้กันได้แล้ว แค่มาย้อนคิดไปเล่นๆเมื่อปี 2018 ที่บอสซื้อเครื่องปริ้นเครื่องแรกจาก Siamreprap ตอนนั้นนะมันว้าวมากเพราะไม่มีใครมีเลย เอาจริงคนยังไม่ค่อยรู้จักด้วยซ้ำและแน่นอนว่าไม่มีใครคิดจะซื้อเพราะไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรแล้วมันก็ดูใช้ยากอีก ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 6 ปี อยู่ๆ 3D Printing มันก็กลายเป็นสิ่งที่เข้าถึงง่ายมากๆ ทั้งเรื่องยากๆ อย่างที่เมื่อก่อนคนใช้งานจะต้องขึ้นโมเดล 3D ด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะทาง Bambu Lab เขาได้สร้าง community ขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนมาแชร์ผลงานกัน ทำให้เราสามารถค้นหาและเลือกโมเดลที่เราต้องการมาพิมพ์กันได้ฟรีๆ ก็ไม่ต้องขึ้นเองแล้ว แล้วมันก็มีแทบจะทุกอย่างที่เรานึกออก อย่างเช่นของเล่นน้องปลาน่ารักน่ารักหรือของเล่นสำหรับคนสมาธิสั้นอย่างบอส หรือจะเป็นของใช้ในบ้านและของตกแต่งอย่างกระถางต้นไม้กับที่วาง AirPods แบบนี้ก็มีนะครับ ซึ่งบอสสามารถเลือกชิ้นงานในแอปพลิเคชัน แล้วก็กดสั่งพิมพ์จากในนี้ได้เลย เห็นปะมันง่ายมาก ซึ่งนอกจาก skill การขึ้น 3D ที่ไม่จำเป็นต้องมีแล้ว มันยังเข้าถึงง่ายขึ้นไปอีกด้วยราคาที่ลดลงอย่างมาก ก็ถ้าเทียบกับเครื่องแรกที่บอสซื้อมาราคาของเครื่อง 3D Print ตอนนี้ลดลงไป 2-3 เท่าเลย ในขณะที่มันสามารถพิมพ์ได้เร็วขึ้นกว่าเดิม 3-4 เท่า และยังได้ชิ้นงานที่สวยมีคุณภาพ สามารถเอามาใช้งานจริง ๆ ได้แบบนี้ ก็ถ้าสนใจเครื่อง Bambu Lab แบบที่บอใช้แนะนำให้ไปดูเครื่องจริงที่ Siamreprap นะ เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเลย ดูสิครับ